อย่างแม่ชีเอาเงินมาถวายครูบาเงี้ย นะครูบาก็เลยถามว่า เคยเสียใจไหมเคยเสียดายไหมที่เอาเงินมาให้พระ เอาอาหารเอาอะไรมาให้พระ โอ้มีแต่ดีใจเจ้าค่ะว่าอย่างนั้น แล้วทำไมเพื่อนยืมไปน่ะทำไมทุกข์ล่ะ เสียเหมือนกันไม่ใช่เลย ถ้าพูดโดยสภาวะภายนอก คือการเสียทรัพย์เสียเหมือนกันแต่ทำไมการเสียที่อย่างหนึ่งที่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้คืนแน่นอนครูบาก็ไม่เคยเอาคืนให้แม้แต่บาทเดียวเลยนะ จริงๆ ครูบาไม่เคยเอาเงินคืนให้เลย แต่ทำไมพวกเราไม่ทุกข์ล่ะ แต่เพื่อนยืมสองร้อยนี่เขาไม่คืนก็ทุกข์แล้วที่ให้เรานี่ทีเป็นพันเป็นพัน โอ้มีแต่อยากหาให้ทำไมอ่ะ นะทั้งที่มันเสียเงินเหมือนกัน เพราะใจเรานั่นแหละ ทุกอย่างเกิดจากจิต จิตใจเราเป็นผู้กำหนดทุกอย่าง นะเรานั่นแหละคือผู้สร้าง เราคือผู้สร้างสุข เราคือผู้สร้างทุกข์ ไม่มีนายผู้สร้างอื่น นะมีแต่เรา ด้วยทัศนคติความเห็นความเข้าใจด้วยสติปัญญาของเราเป็นตัวชี้นำเรา ผู้ใดมีปัญญา นะ เป็นผู้ฉลาดไม่ขนขวายเอาทุกข์ ชีวิตนั้นไม่มีทุกข์ เพราะอะไรเพราะสติปัญญาตัวนี้เป็นตัวดำเนิน คนไหนที่ไม่ฉลาด ก็ย่อมหนีไม่พ้นทุกข์